ครับ วันนี้ก็พาท่านมา รับชม พระพุทธแซกคำเนื้อเงินรมดำ ฝั่งธนครับพระเครื่องฝั่งธน วัดคฤหบดี สร้างปี 2538 ใต้ฐานมีกลิ่งด้วยนะครับ เป็นเนื้อเงินเลยครับเนื้อเงินรมดำ เสียงกลิ่ง ก็ เป็นพระเครื่องที่ มีความสวยงามนะครับหล่อคมชัด จมูกนี่โด่งแป๊ดเลยครับ ลักษณะก็ เป็นพระพุทธรูปพระพุทธแซกคำนะครับที่อยู่ในโบสถ์วัดคฤหบดี อันนี้ผมได้มาก็ ตรงปีนั่นแหละครับปี38พอดีตอนนั้นไปทำ พ่อเขาไปทำ ก่อสร้างที่วัดคฤหบดี คือไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรตรงนั้นนะครับตอนนั้นยังโบสถ์ยังไม่ได้สร้างเสร็จนะ เมื่อปี38เนี่ย <coughs> ลักษณะสวยงามนะครับ ใต้ฐานมีกลิ่งชัดเจน พระยังไม่ผ่านการใช้นะครับผมเพิ่งจะมา ใส่กรอบสแตนเลสไว้ ลักษณะสวยงาม ครับ พระพุทธแซกคำ ขนาดองค์ก็น่าจะประมาณ เกือบ2 นิ้ว เกือบ2 เซนนะครับความสูงจากฐานพระ เป็นเนื้อเงินรมดำ รมดำแต่ข้างหน้านะ เพราะว่าข้างหน้านี้จะดำไปเลย ข้างหลังก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่